สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม สายบันเทิงสายรถบรรทุกนะครับ วันนี้พามาชม FVM นะฮะ FVM 240 นะครับ คันนี้เป็นรถของผู้ใหญ่นนท์เองครับผม มา นี่ครับ มาถึงได้ประมาณ 3-4 วันแล้วครับ ยังไม่ได้รีวิว อันนี้ผู้ใหญ่นนท์เอามาทำรถแห่ครับผม เป็น 10 ล้อช่วงยาว เป็นรถบรรทุกน้ำมันครับผม เดี๋ยวพาชมนะครับว่าสภาพเป็นยังไง นี่ครับ หัว ยังไม่ผุนะครับ แต่ว่าก็มีสนิมหน่อย อยู่ตรงหัว ไปชมทางด้านหัวก่อน อันนี้ชุดหน้านะครับ ชุดนี้ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้อง มีอะไร เพราะว่าต้องถอดทิ้งหมดนะ โอ้โห ใหญ่มากครับตัวนี้ <laughs> FVM นะครับ240รถห้างแท้ครับผม ผู้ใหญ่นนท์เอามาทำรถแห่ครับคันนี้ ก็ เป็น รถมือสองนะครับรถบรรทุกน้ำมันนะฮะสั่งมาจากอู่เสียแดงนะครับเสียแดงก็ไปจัดหามาให้ฮะตามงบของเรา คันนี้เอามาก็จะแปลงหน้าเป็นจิก้าครับผม ใหญ่เลยนะครับ กันชนหน้านะฮะชุดไฟนี่ ก็เป็นสี เหลืองหมดแล้ว <laughs> จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับผม เสียแดงสั่งอะไรมาแล้วครับผมตอนนี้อะไรมาถึงแล้วก็จะเริ่มประกอบในวันพรุ่งนี้ครับผม วันนี้วันที่15ครับผม15 มกราคม พรุ่งนี้ก็16หวยออก อ่ะฮะเดี๋ยวพาชมรอบๆกันก่อน สภาพหัว ก็มีแตกบ้างนะครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า จะใส่เป็นโครเมียมหมดเลยเป็นชุดแต่งนะครับ มือหนึ่งนี่สู้ราคาไม่ไหวครับผม หลายล้านเลย แต่คันนี้ก็สภาพโอเคนะครับ จริงๆล้อนี่มาเนี่ยจะเป็นล้อแม็กนะครับ แต่ว่าราคาสูงนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นล้อกระทะ แบบลดราคาลงนะครับเราเซฟนะครับเดี๋ยวผมมาใส่เป็นล้อโครเมียมใหม่ ไว้แต่งตามนะครับ มาดูช่วงล่าง ล้อหน้า เป็นคัสซีที่ค่อนข้างงามนะครับ นี่ครับให้ดูเป็นเนื้อเหล็กเดิมๆนะครับ ไม่มีผุนะฮะ ไม่มีบวม มีสนิมนิดหน่อย นี่ครับเครื่องเดิมๆนะฮะชุดเกียร์จะเป็นเกียร์แท้เลยครับมีเขาบอกว่ามีเกียร์พิเศษที่สามารถ คล้ายๆเกียร์ slow นะฮะเป็นเกียร์ slow ที่ แบบขับแห่ได้สบายเลยไม่ต้องติด slow นะครับ นี่ครับชุดเกียร์ของ รุ่นนี้เลยนะครับแท้นะฮะเป็นเครื่องเดิมๆ เนี่ยครับ FVM นะครับอันนี้เครื่องติดรถมาเลยครับพี่น้องไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเครื่องก็สามารถสตาร์ทติดนะครับ ดูสภาพนะครับเครื่องยังไม่ได้แกะนะฮะ ผมติดเครื่องดูแล้วครับตอนนี้สภาพประมาณ 80% นะฮะ แต่ว่ายังอืดๆอยู่นะครับยังไม่ได้ remap นะครับเห็นเฮียบอกว่า ต้อง remap ใหม่นะครับเพราะว่าที่ใช้ คันเก่าเจ้าของเก่านี่เป็นรถบริษัทนะครับเป็นบริษัทขนน้ำมัน นี่ครับกระซี อันนี้เป็นลังๆนี่คือชุดแต่งครับผม ชุดแต่งจิก้านะครับตอนนี้มาถึงแล้ว ก็จะเริ่มแปลงโฉมเป็นจิก้าในวันพรุ่งนี้นะฮะ แปลงโฉมเสร็จเรียบร้อยก็จะเอาไปทำสี เหลืองคือเก่าครับผมคัน10ล้อจะเป็นสีเหลือง นี่ในลังนี่จะเป็นชุดของจิก้า นี่ครับชุดแปลงหน้า สั่งมาแล้วหมดเกือบ 50,000 นะเจ๊บอกว่า 40,000 ปลายๆ นี่ครับเป็นโครเมียมหมดเลย ทั้งกันชนหน้าทั้งชุดนะฮะขอบเลดนะฮะแก้มเลด เยอะนะครับ คันนี้จะทำสวยนะครับถึงรถจะเก่าแต่ก็ทำสวยเหมือนกัน <laughs> อันนี้ถังลมเพิ่มเติมนะครับถังลมเพราะว่าจะเป็นเบรกลมแห้งครับผมคันนี้ นี่ครับ ชุดเบรกลมแห้งนี่ผมใช้กับรถหน่วย2เนี่ยฮะ ใช้ดีมากครับผม ดีกว่าเบรกน้ำมัน นี่ครับลมแห้งซ้ายขวาเลย1 3เพลานะ ใหญ่นะฮะ ผมว่าคันนี้สภาพดีมากครับผม ดีมากเลยแหละ นี่ครับ คัสซี สวยครับผม หนาด้วย แต่ที่สำคัญคันนี้นะครับเป็น ไม่ใช่รถประกอบนะครับรถแท้โรงงานเลย นะเราก็มาตกแต่ง นี่ครับเป็นชุดแต่ง หน้าจิก้าอีก นะฮะที่เตรียมพร้อมที่จะ แปลงโฉมในวันพรุ่งนี้นะอันนี้น่าจะเป็นชุดไฟหน้า ขอบไฟหน้าขวาโครเมียมนะครับ ชุดแต่งมาครบแล้วครับผม พรุ่งนี้เริ่มประกอบแน่นอน เดี๋ยวจะได้เห็นโฉมหน้าของเซิ้งอีสานหน่วยหนึ่งครับผมโฉมใหม่ครับผมเพราะว่าหน่วยหนึ่งผมก็ขายให้กับรถแห่เก๋มิวสิกไปแล้ว เก๋ก็เอาไปใช้งานตอนนี้ยังใช้งานร่วมกัน รับงานช่วยกันอยู่นะครับ จนกว่าคันนี้จะเสร็จนะครับพอคันนี้เสร็จปุ๊บนะเก๋ก็จะเปลี่ยนชื่อทันทีนะครับ เป็นเก๋มิวสิกหน่วย2นะครับ แล้วก็คันนี้ของผมก็จะเปลี่ยนไปใช้ชื่อก็ไม่ได้เปลี่ยนดิ <laughs> กลับมาใช้เซิ้งอีสานหน่วยหนึ่งเช่นเคยครับผมนี่ครับชุดถังลมแนบครับผม สภาพถ้าช่างบอกก็ถือว่าโอเคนะฮะ 90% เลย อันนี้เป็นรูที่ใส่ถังน้ำมันใหญ่นะครับ ที่เขาเกาะนะก็ถอดออกหมดแล้วจะเป็นถังน้ำมันใหญ่เนาะเคยเห็นรถบรรทุกน้ำมันนะครับ ท่านอาจจะเคยเห็น เบรกลมแห้งครับผม ที่ผมเคยใช้งานมานี่ดีมากครับผม จะระบบเบรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราล็อกเบรกนี่ทุกล้อเนี่ยจะไม่ไปเลยนะครับ ไม่เหมือนเบรกสายเบรกน้ำมันนะครับ ถ้าเบรกน้ำมันเนี่ยจะติดสู้กับเบรกลมแห้งไม่ได้นะครับ กับหน่วย2นี่เบรกลมแห้งถ้าเกิดว่ารถติดเกียร์อยู่สตาร์ทไม่ติดนะ <laughs> แสดงว่าระบบ safety ดีนะครับนี่ครับคัสซียาวนะครับ ผมว่าคันนี้อันนี้จะเป็น10ล้อช่วงยาวเลยนะครับ ยาวน่าจะกี่เมตรนี่8 เมตรได้อยู่มั้งไม่ได้วัดด้วย แต่ก็ไม่เอายาวมากนะครับ เพราะว่ามันเลี้ยวยากครับผมใช้บางทีเข้าซอกซอยให้กับเจ้าภาพไม่ได้นะครับ เจ้าภาพก็แบบเหมือนเคืองๆนะ <laughs> บางทีถ้าเราเขาต้องการแห่ไปทางนี้ฮะแต่เราเข้าซอยไม่ได้เนี่ยบางทีเจ้าภาพก็วินวินนะครับ ระบบล้อไม่มีปัญหาครับผมเดี๋ยวผมจะลงเป็นโครเมียมทั้งหมด อันนี้แค่ใส่ประกอบพอได้ขับไปทำสีนะครับ แล้วก็ขับไปโอนก่อนนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม รถเก่าครับผม ที่ใช้รถเก่าเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่ <laughs> อย่างหยับอาสตางค์ นี่ครับ นะก็ถือว่าพอใจนะฮะกับราคา ไม่แรงนะครับคันนี้ ไม่บอกราคาดีกว่าเดี๋ยวขายไม่ออก <laughs> เดี๋ยวก็จะนำไปล้างนะครับเก็บทำความสะอาดนี่ครับโอ้โห นี่ล้างไปแล้วรอบหนึ่ง ก่อนจะทำสีต้องล้างอีกรอบหนึ่ง นี่ครับเป็นชุดแต่งอันนี้น่าจะเป็น กระจังหน้า หน้าใหญ่ ครับกระจังหน้าก็เปลี่ยนเป็นชุดจิก้าทั้งหมดนะครับ ว่าในส่วนของ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น โรบอคอปครับผมเนก้าโรบอคอป นี่ครับถังลม มาตรฐาน2ถัง ใช้นะครับก็มีถังเสริมในส่วนของเบรกนะอีก1ถังนะครับเป็น3ถัง สภาพก็ยังโอเคครับผม นี่ตัวตัดลม ระบบเกียร์ ยกหัวได้ไหมเนาะคนเดียวนี่ <laughs> มาดูอีกฝั่งครับพี่น้อง เนี่ยครับผมก็โอเคนะครับพอใจอยู่ หัว ขอแค่ไม่ผุนะครับหัวนี้ไม่มีผุแล้ว มีสนิมหน่อยด้านบน แล้วทำสีไปก็ แจ๋วแน่นอน มาดูภายใน พาชมภายใน นี่สภาพครับผม โอ้รุ่นนี้ยังเป็นกระจกหมุนมือนะ นี่ครับ หายครับผม <laughs> เดี๋ยวต้องทำความสะอาดอีกเยอะนะครับ ขอแค่ไม่ผุก็โอเคครับผม นี่ครับ คือยังไม่ได้ล้างอะไรเลย มายังไงอย่างนั้นนะครับ จากโรงงาน ระบบคันเร่งนะครับมันจากด้านบนนะจะไปล้าง มาดูด้านใน ครับอันนี้อะไรวะเนี่ย นี่ครับ โอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะล้างทำความสะอาดก็จะงามอยู่ สภาพ นะผมบอกไปว่าประมาณ 80% ได้อยู่ มีวิทยุด้วย ก็โอเคนะ นี่ครับ สวยอยู่ครับ ก็ล้างทำความสะอาดหน่อย รอยขูดตามการใช้งาน ตอนนี้ระบบลมแห้งจะเป็นอย่างนี้นะครับ เบาะนี้ก็หมดสภาพ <laughs> เปลี่ยนใหม่ครับพี่น้อง อีซูซุ อย่างน้อยก็คันแรกนะครับที่ซึ่งอีสานจะใช้ รถห้างนะครับรถ แท้นะครับปกติมีที่รถประกอบ <laughs> ชุดแต่งมาครบแล้วครับผมพรุ่งนี้เริ่มทำงาน นี่ครับชุดแต่งอยู่ใน ลังครับผมจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลย เดี๋ยวเริ่มประกอบในวันพรุ่งนี้คันนี้ถือว่าใหญ่สุดนะครับ หน้ากว้างและก็สูงด้วยฮะใหญ่กว่า หน่วย2อีกนะครับผม สูงนะฮะ ลองใช้อีซูดู1คันนะครับกับหน่วยที่1ครับพี่น้อง คันนี้ผมจะทำเป็น ก็ล่าสุดนะครับที่วางแผนไว้ก็จะทำตู้หมุนหน้าด้วยนะครับตู้เบสหมุนหน้า นะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้นะครับรถแห่นิยมจอดเล่น เราต้องทำแบบว่า ตอบโจทย์ของ ลูกค้านะครับหรือว่าเจ้าภาพ หมุนหลังไม่พอนะครับตู้นี้ผมจะหมุนหน้าก็จะหมุนตาม ที่ทำกันก็คือทำได้แค่หมุน เบสครับผม เบสนี้จะหมุนได้4ใบนะครับก็ด้านหน้าตรงหัวตรงนี้นะครับวางแผนก็ จะเป็นเสียงกลางก็ไม่ได้ทำตู้ยื่นนะครับเสียงกลาง เพราะว่ามันเด็ก มันเยอะนะครับรายละเอียดเยอะลงทุนเยอะ เดี๋ยวผมจะลองยกหัวดูว่าไหวไหม ยกไงวะเนี่ย โอ้โห ไม่มีตัวช่วยซะด้วยดิ มีตัวล็อกไหมเนี่ย เช็คก่อน ขึ้นบนหรอวะ นี่ อ๋อมันปลดล็อกแล้วดิ อ๋อปลดล็อกแล้ว แค่ยกขึ้นนะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้อง ลองยกดู เรียบร้อย เดี๋ยวพาไปชมเครื่องครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ยกเองนะครับอยู่คนเดียว240แท้ครับพี่น้อง นี่ครับสภาพ ประมาณนี้ โอ้ อันนี้พัดลมนะครับ หม้อน้ำมีน้ำเปล่า น้ำปกติ เครื่องก็จะมีฝาครอบครับพี่น้อง ก็เรียกเครื่องรุ่นไหนวะเนี่ย เครื่องยังไม่ได้ล้าง แต่น้ำยามาล้างก็น่าจะสวยขึ้น 6HK ใช่เปล่า 6HK 6HK 1อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูเลย ขึ้นรถก่อน โอ้ แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ สภาพ80ครับ ก็ เสียแดงให้ลูกน้องล้างไป รอบหนึ่งแต่ว่าเป็นล้างน้ำเปล่านะครับ ไม่ได้ใช้น้ำยาขัด คราบน้ำมัน ผมซื้อน้ำยามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะล้าง รอ ประกอบรถเสร็จก่อน ไม่มีตัวนะครับไม่มีตัวบอกว่า ไหนวะ อะไรวะเนี่ย มันอยู่ตรงไหนวะ โอ้รอยพ่นสี นี่ครับสภาพ หัวยังไม่ผุครับผม ถือว่าแจ๋วอยู่ <laughs> ตอนนี้คือ สภาพเครื่องครับผม 6HK 240 เป็นระบบคอมมานเดลครับคันนี้ ขอกระโดดก่อน จุ๊บ นี่มาดูฟัง ครับก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับเลขสี่ เดิมๆจากโรงงานครับผม นี่คือ รถแห่หน่วยที่หนึ่งครับผมเซิงอีสานนะครับกำลังจะ เริ่มปลุกขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ นำมาใช้งานนะฮะ ตอบสนองตอบโจทย์ความต้องการนะครับของ เจ้าภาพในปัจจุบันนะครับ คันนี้หมุนหน้าหมุนหลังครับ อยู่ประมาณนี้ โอเคล้อไม่ต้องห่วงครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโครเมียมหมดเลย เอาเป็นว่าทำสีเสร็จไปจดทะเบียน ผมซื้อเงินสดครับคันนี้ ตอนนี้ค้างเสียอยู่ประมาณ2-3 แสน มัดจำไว้แล้วหลายแสน ก็เดี๋ยววันรับรถเขาจะเอามาปิดให้ <laughs> โอเคครับผมนี่คือเซิ้งอีสานหน่วยที่1ครับผมจะเป็นอีซูซุนะครับก็ใช้ฮีโน่มา 2-3 คันแล้วนะครับลองใช้อีซูซุดูอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นช่วงยาวนี้ยาวจริงๆครับคันนี้ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจในส่วนของช่อง YouTube ผู้ใหญ่นนท์ด้วยนะครับอันนี้เป็นรถแห่ของผู้ใหญ่นนท์เองนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องต้องการรถแห่นะครับก็สามารถที่จะสอบถามติดต่อจับจองพูดคุยกันได้นะครับที่ Facebook นะครับ Facebook ของผู้ใหญ่นนท์ชื่อเซิ้งอีสานออนทัวร์บุรีรัมย์นะครับหรือว่าจะทักเพจไปก็ได้ครับผมรถแห่เซิ้งอีสานออนทัวร์บุรีรัมย์นะครับ สามารถติดต่อรถแห่กันได้นะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับรอดูรอชมหน่วยหนึ่งคันนี้จะพิเศษยังไงนะประมาณออกพรรษานะครับหรือว่าปลายปีนี้น่าจะเสร็จได้รับงานนะครับหน่วยนี้หมุนหน้าหมุนหลังนะครับพิเศษแน่นอนนะฮะจัดเต็มครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ